ขึ้นไปชมวิวถ้ำโส้มตอน 5 โมงแลงครับ ไปติดตามชมครับพี่น้อง สวัสดีครับ FC พี่น้องเป็นระยะรักยิ่งครับ ตอนนี้อยู่ที่ทางขึ้นถ้ำโส้มนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อทางขึ้นเนี่ย ผมขึ้นมาจอดรถตรงนี้ครับ ทางชันพอแล้วครับผม นี่ขึ้นมาจอดรถตรงนี้ ขึ้นมาตามเส้นทางนั้นครับ ก็แต่หมู่บ้านแหละขึ้นมา มอไซค์ขึ้นต่อไม่ได้ครับ คือมันชันครับ มีกล้าขึ้น ก็เลยมาจอดไว้นี่ครับ นี่ผมพาย่างขึ้นไปเบิ่ง ตอนนี้ 5 โมงครับ บ่าย 5 โมง เยอะค่ำแล้ว ฟ้าฮ้องครึ้มครับ ผมจะขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศตอนบ่ายนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายนี่ คือตะเงินมันละส่องลงไปยังทุ่งนาครับ เฮ็ดให้เฮามองเห็นทุ่งนาแบบชัดเจนเลยครับ หมอกก็มีบังพร้อม ก็เลยมาครับ ได้ FC นะครับ พี่น้องถามมาว่า รถมาจอดนี่นะครับ รถมาแล้วนี่สามารถ รถมาแล้วนี่สามารถที่จะขี่ขึ้นไปฮอดทางที่จะไปเจดีย์ผาน้ำย้อย หรือว่าเจดีย์ชัยมงคลได้บ่นะครับ กะเยอะบอกตรงนี้ว่ามันไปไม่ได้นะครับ รถยนต์ขึ้นมาฮอดนี้ได้เฉพาะรถบัสเท่านั้นครับ นี่ หม่องนี้มันละกลับรถไม่ได้ครับนี่ ครับ มาฮอดนี้ครับ รถมีสามารถไปได้ ไปต่อได้ครับ รถวัดขึ้นไปจอดหั้นครับ รถวัดชันพอแล้วครับนี่ ประมาณ 45 องศาครับ ความชันนี่ ก็เคยเห็นวัยรุ่นเยาวชนนะครับ ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานมาจากผาน้ำย้อยครับ ปั่นมาแล้วก็มาฮอดทางลง มันเป็นบันไดครับ บันได แล้วเราก็แบะบันได ไอ้แบะจักรยาน <laughs> แบะจักรยานนะครับ ย่างผ่าศาลามาครับ เดี๋ยวผมพาตรงนี้เบิ่งครับ วันนี้มาเก็บภาพ มาเก็บภาพครับ ขึ้นมานี่ ขึ้นมาเส้นทางนี้คือรถวัดครับ รถวัด รถช้างที่ขึ้นมาฮอด ชันครับ แค่ผมย่างมานี่ก็รู้สึกว่าหอบแล้วครับ ช้างกำลังตกแต่งครับ มาฮอดตรงนี้ครับ ขึ้นไปเลยครับ ไปเบิ่งว่ารถจอดอยู่หม่องเลอครับ รถวัด หม่องนี้เป็นจุดชมวิวอีกหม่องหนึ่งครับ น้องนั่งกินกาแฟ เนี่ย น้องนั่งกินกาแฟ ชมวิวหมู่บ้านครับ ตำบลบ้านเป้า นี่ครับ ขึ้นมา ตรงนี้คือรถวัดครับ รถวัดสามารถขึ้นมาจอดได้รถวัดเท่านั้นครับ เจอหลวงพ่อพอดี เดี๋ยวขอกราบหลวงพ่อครับ มาถ่ายภาพคือมาช่วงเช้ามันจะมีหมอกปิดบังหมดเลย ช่วงนี้อากาศเปิดก็เลยมาถ่ายครับ ชั้นนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างครับ โอ้พญานาคเนี่ย สีพญานาคใช่ไหม โอ้กำลังสีสันกำลังงามเลยนะ เมื่อนี้อากาศเปิดครับผมตั้งเจอมาถ่ายรูป โดยเฉพาะเลยล่ะ เดี๋ยวจอดเกลือไปบ้างเลยก็ จอดเกลือไว้นี่ เบื้องบรรยากาศครับผมพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ฝน ตกเป็นบางแห่งครับ <laughs> ตกเป็นหย่อมๆโอ้ดังบนคำสะอีครับฝนตกเนี่ย ฝนตกเลยนะอันนั้นคือถ้ำจำปาครับภูผากูด ภูผากูด อันนี้คือผู้ทำเมียนครับนะ ภูผาแดงยาวมาเลยครับ เบื้องบรรยากาศข้างล่างครับ ทุ่งนาสีเขียวตรงนี้ ย่างเลาะตามนี้มาครับนี่ ก็เลยเห็น หน้าผาครับ หน้าผานี้ ถ้ำโส้มครับ ถ้ำโส้ม ภาษาผู้ไทยครับคำว่าโส้มในภาษาผู้ไทยก็หมายถึงห้องครับห้อง สวยงามครับภาพแกะสลักหิน ขึ้นมาสูงนี้นะครับพี่น้องเฮาละค่อยเห็นแบบ มุมสูงแบบ รายละเอียดมัน มีได้เมฆบดบังนะครับมีได้หมอกบดบัง เห็นทุกจุดเลยนี่เห็นควันเห็นพีเดอครับ ทางพุ่นก็คือยโสธรครับไปยโสธรไป เรื่องนกท่าทางบุญครับอำนาจเจริญทางพุ่นครับ เราค่อยเห็นห้วยลิงโจร ก็ค่อยเห็นไกลๆครับ ก็แล้วค่อยเห็น ตำบลลมเก่าครับกังหันลม เดี๋ยวผมละซูมให้เบิ่ง ตำบลลมเก่านะครับกังหันลมลมเก่าวินนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้มันละสามารถเห็นกังหันลมบ่นะครับนี่ ก็เห็นเป็นเสาๆอยู่ครับแต่ก็มีชัดปานเลย นะ บรรยากาศครับผม ทุ่งนา ภูผาแดงครับ ฝั่งพุ้นก็คือทิศตะวันออกครับ ข้างหลังผมก็คือทิศตะวันตก ตอนนี้แดดละส่องลงมายัง ทุ่งนาครับสามารถเห็นทุ่งนาได้วิวทุ่งนาแบบ สบายตาเลยครับตอนนี้บรรยากาศดีครับ ถ้ามองไปนี้ทางภูผาแดงนะครับเรามองเห็น ภูมโนรมนะครับทางมุกดาหารสามารถมองเห็นได้แต่มีเห็นพระนะครับมีเห็นพระใหญ่ นะขอวางกล้องถ่ายรูปก่อนครับบัดนี้ ตอนนี้เรา สังเกตว่าเห็นสายฝนครับสายฝนอยู่ใกล้ทางพุ่น แล้วก็ เข้าจุดไฟนะครับทางพุ่นบ้านแวงบ้านพี่เดวะ เกือบฮอดร้อยเอ็ดนะครับทางพุ่นนะ ร้อยเอ็ดยโสครับ ถือว่าขึ้นมาค้ำครับเพราะว่าแสงแดดมืดแล้ว แสงแดดที่เราส่องลงไปยังทุ่งนานี่คือมืดแล้วตอนนี้5 โมงครับตอนนี้ ก็น่าละ สมควรลงแล้วครับ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้องยันค้ำครับยันค้ำ ลงแล้วฝนกำลังไหลมาครับเดี๋ยวกองปี ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดติดตามเพจภูไทมุก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ